กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บต้นกระจับเหมือนเดิมนะครับออเดอร์ทั้งหมดวันนี้นะครับ2ออเดอร์นะ40 20เป็น60ต้นนะครับ ทั้งหมดตามนี้เลยมาดูต้นพันธุ์กันนะครับ ต้นพันธุ์วันนี้เป็นกระจับเขาควายล้วนเลยนะครับต้นพันธุ์ไซส์เห็นปะ ใหญ่เท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีฝักนะครับติดฝักแล้วเกือบทุกต้นเลยนะครับ ก้าน ของต้นกระจับจะมีความแข็งแรงนะครับพองน้ำคล้ายผักปองนะทำให้มันลอยน้ำได้นะครับแล้วก็ ฝักนะครับดูดิ ฝักใหญ่ไหมดูเอา เทียบกับฝ่ามือเลยนะ อันนี้ยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่คือเข้ายังอ่อนอยู่ถ้าแก่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเขาจะแข็ง นี่สวยงามรากฝอยก็ที่เห็นนะครับฟูคล้ายๆกับสาหร่ายนะครับ สวยทุกต้นทุกออเดอร์นะเพราะว่าเราคัดให้เองกับมือทุกต้นนะครับ เราเก็บมาจากตรงไหนนะครับนู่นเก็บมาจากท้ายสวนตรงนู้นนะครับถ้าสนใจนะครับอยากจะปลูกต้นพันธุ์กระจับนะครับเราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับปักไว้แล้วสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ